ขุดโพสต์ เจเจตริน อยู่กับครอบครัวสบายใจสุด แต่เจอปิ่นเม้นกลับทำช็อตฟีล ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเป๊ะๆนะคะว่าเป็นคู่ไหน แต่สำหรับคู่รักดาราเซ็นใบหย่าที่โดนจับตามากที่สุด ดูเหมือนจะเป็นคู่ของเจเจตรินและปิ่นเก็จมณีค่ะ ที่ถูกจับโยงว่าเป็นคู่รักยุค 90 เตียงหักเซ็นใบหย่ากันแล้ว ทำให้ชาวเน็ตต่างตามสืบและขุดโพสต์เก่าๆในโซเชียลของทั้งคู่ ออกมาถกกันสนั่นค่ะ แต่จนถึงตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับข่าวลือนี้แต่อย่างใดนะคะ ล่าสุดก็มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาเผยคอมเมนต์ของเจเจตริน ที่เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของปิ่นเก็จมณีค่ะ โดยเป็นโพสต์ภาพคู่กับเจ้านายลูกชายคนโต ในทริปที่ไปเที่ยวและส่งเจ้าสมุทรลูกชายคนเล็กกลับไปเรียนที่ลอนดอนเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งในทริปนี้ก็มีเพียงปิ่นและลูกๆไปด้วยกัน แต่ไร้เงาเจไปด้วย ซึ่งโดยปกติแล้วทั้งคู่จะไปด้วยกันตลอดนะคะ จนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น อีกทั้งเจก็ได้คอมเมนต์ว่า ใดๆคืออยู่กับครอบครัวสบายใจสุด แต่งานนี้ทำเอาชาวเน็ตจับตาสุดๆก็คือคอมเมนต์ของปิ่นเก็จมณีที่ตอบกลับมาว่า ไม่มาอยู่ด้วยกันหรอ งานนี้เลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะ ว่าปิ่นเก็จมณีแอบจะสื่ออะไรหรือเปล่า